ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา ผีฟ้าเอ้ยได้โปรดเมตตา หมู่เฮาป่วยไข้บอกใบยุกยาหมู่เฮาบูชาหักผีฟ้า เอ้ย ผีฟ้าเอ้ยให้ฝนให้ฟ้า ผีฟ้าเอ้ยให้ผักให้ปลา ให้ป่าให้ไม้ให้ข้าวในนาหมู่เฮาทวนนาอยู่เป็นสุขเอ้ย ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาเต้นรำ ผีฟ้าเอ้ยหมู่เฮาตำข้าว ดอกไม้ธูปเทียนปักไว้หัวเสาขอเชิญพี่เจ้ามวนหมู่เฮาเอ้ย ผีฟ้าเอ้ยสุราอาหาร ผีฟ้าเอ้ยของเปรี้ยวของหวาน ผ้าผ่อนเงินทองเฮากองใส่พานเพื่อบรรณาการแก่ผีฟ้า เอ้ย ไม่ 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 ข้าอยากได้เลือด เลือด เลือด เลือด
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์ผีหน่อยครับผี
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ แต่งหน้านี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
โอ้ครึ่งชั่วโมงโอ้โห น่ากลัวจริงๆนะคือเนี่ยที่น้องๆบอกกลัวนี่กลัวคือแบบมันเข้าคอนเซปต์เลยนะครับนะฮะเออทำได้น่ากลัวมาก อุ้ย
ก็ให้กูชนะสิคะ
เอา <laughs> เอ๊ะมันยังไงวะเนี่ย
เอาก็บอกเข้าคอนเซปต์ ก็ชนะเลย
เฮ้ยเข้าคอนเซปต์ อยากโดนรองเท้ายัดปากอีกไหมครับ
ได้ค่ะไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่า มันก็เป็นการแสดงอะค่ะ
เฮ้ยเก่งนะเก่ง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 เนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะเป็นคนแต่งแต่งหน้าแต่งอะไรพวกนี้แล้วนะครับนะ ในเวลาเขาตาย
ใช้กูเป็นทาสเลยอะ ไม่ได้เลยเลยที่ผายได้ออกอยู่ฉากเลยอีห่ามึงดูเขานะเว้ยเดี๋ยวกูจะให้ดูนี่กูมีมาให้ดูพี่พี่อาปิดไมค์แป๊บ
เอาโอเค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 
มึงดูเขา นี่กูให้ดูตั้งแต่แรก กูมีแฉจ้า มึงดูความหื่น ดูโดนตบแล้วยังจะไปเอาเขาอีกว่าตายแล้วคนเรา ดูดูลากขาด้วย มันทำได้เหมือนมากอะ user ดูดูดูดิดูนี่โอ้โอ้ดู เนี่ยมันหลอกจับนมเขาหรือเปล่าเขาไม่รู้เนี่ย เนี่ยดูดิ แล้วไม่ cut ด้วยนะแต่ถ้าคนอื่นนะหุ่นเล่นผิดเล่นนิดเล่นหน่อยอุ้ย วิ cut จ้า แต่อันนี้ค่ะแม่งจะหนึ่งนาทีแล้วแม่งยังไม่ cut เลย ที่ผายเล่นตายเล่นแบบโอ้โหเล่นแบบสมบทบาทมากๆอ่ะนี่แบบโอ้เพลีย นี่ถ้าเป็นกูนะโห อ่ะ
โอ้ปวดกรามเออ โอ้
ฉะกูสงสารพี่บาสมากฉากกวาดใบไม้
คือโดนโดนตบ
โอ้โหถ่ายกันตั้งแต่บ่ายโมงยันบ่ายสองกวาดใบไม้ยังไม่เสร็จแต่ออกแป๊บเดียว โอ้กูเพลียมาก <laughs> มันไม่น่าจะยากเลยแค่กวาดใบไม้เนี่ย
โอเคนะครับขอบคุณน้องแทงด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เก่งมากครับ อ่าฝากกดติดตามนะครับ
โปรเจกต์หน้าทำหนังเรื่องปอบผีฟ้านะคะ
โอเคได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปอบปอบออกมาปุ๊บโดนหมอผีป่าปุ๊บตายเลยแต่งหน้าสองชั่วโมง
อ่ะ ตายเลย อืม
จริงๆพี่ตั้งใจไว้แล้ว
เดี๋ยวกูจะเผากองถ่ายให้หมดเลยเดี๋ยวคอยดูสิ
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณน้องแท่งด้วยนะฮะ เขาแต่งหน้าเก่งนะน้องก็แต่งหน้าเก่งนะครับก็เป็นนะครับ